ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมันหุมฮะ นี่ก็มีปักเป็ดเหมือนเดิมครับ บ่อเดิม เที่ยวก่อนนี่ใส่ฝั่งนู้น นี่ก็ลองข้ามฮะข้ามมาใส่เลาะ ตามกำแพงนะครับแล้วก็มานี่ เพิ่มคันขึ้นฮะ นี่ ยาวไปถึงนู่น ประมาณสี่สิบคันครับวันนี้ นี่ก็ใส่เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้มาเช้าหน่อย กลัวใส่เสร็จช้าครับจะมืดก่อน นี่ก็เย็นๆเลยใส่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับระหว่างเดินกลับไปเดี๋ยวถ้าเจอปลาติดก็จะถ่ายให้ดูครับ ถ้าไปเจอก็นู่นรอบค่ำครับ กลับบ้านไปกลับที่พักกินข้าวก่อน แล้วค่อยมาย่ามกันครับค่อยมาใจกัน หน้าต่อตาแล้วครับ นี่กำลังจะมาเกาะเหยื่อหลังนี้ เดินมาแต่ขี้เกียจยังอยู่ฮะ สะตุ้มเลย ต่อหน้าต่อตาเลย นี่ แรงดีแล้ว ไซส์ไล่เรียกวันนั้นวะ บ่อนี่มีแต่ไซส์นี่เลยวะ ไซส์ใหญ่ๆบ่มีอะ เอาแล้วกำแต่สวิงนอนวะ ไปย่ำเบ็ดลงไปครับยี่ไรเนี่ย จมเลิกเลย
ย่ำที่ไหน
อ่ะ ขึ้นมา
ที่ทำมาเขียนที่
สองขีดไซส์นี้ นี่ ตีกินไปหลายหลังครับก็เอียมาเป็น สี่ห้าหลังแล้วครับบติด หลังนี้กินโชว์เลย สดๆใหม่ๆ ใกล้จะสุดแล้วเหลืออีก สามสี่หลังครับจะจะหมดแล้วเดินกลับมา กินต่อหน้าต่อตาอะไรอย่างนี้ นี่ โอเคฮะ กำลังจะลงไปเกาะหลังนี้พอดีหลังนี้กินนะครับแต่ว่าติดภาพใช่ไหม เจอครับหลังที่ติดปลานู่น โอ้โห ย่ามมา เกินครึ่งทางแล้วครับเนี่ย เอาเลยเลยตักอะ เร็วๆ
ก็มาด้วยอ่ะ
ก็ยังมาตักอะ
ดูวนนี่
เออ อุ้ย บิ๊กบึ้มเลยตัวนี้ โอ้ย เริ่มกี่หลังเนี่ยน้อยเดียวแล้วกันเนี่ย โอ้ มากำกำสวิงเอาสวิงนะ เออนี่ละอุ้ย โลกว่าต้องมีอ่ะ นี่ โอ้ประมาณโลหนึ่งเหนื่อยจะโลกว่า ยอมยอมหน่อย มันก็จะไปได้อยู่สิละ อ่ะใส่เขียด
อืมว่าก็มีไปเลย
ก็เยอะก่อน มากินในในเวิ้งนี่เลย เข้ามากินในเวิ้งเลย นี่ประมาณน่าจะมีโลโลที่แบบบะขาดอะไรตัวนี้นะ โลที่บะขาดละ ตัวบ่ค่อยอ้วนแบบบ่
ไม่เอาใส่เลย
ใหญ่ๆแหละใหญ่ๆปลาใหญ่ แต่น้อยให้มันกินไป ดูไก่พอสีตัวได้เดียว
ง่อยจักขันไว้ที่ตัวอยู่
ถุงน้อยไปเลยเนี่ย กลับไปที่พักก็ไปชั่งดู ไซโลแน่นอนตัวนี้ แต่โลเท่าไหร่ฮะ สุด เมื่อจะมาได้แล้วฮะ เหลือมันกี่หลังมาถึงสิบหลังละ จะหมดแล้วเนี่ย ฮะห้าหลัง สามสี่หลังก็มาถึงห้าหลังอะนี่ เวิร์กนี่เลยอะ ใกล้จะหมดแล้ว กินหลังหลังสุดท้ายสุดท้ายนะ หลังท้ายๆ เหลือประมาณสี่ห้าหลังฮะเดี๋ยวเจอค่อยถ่ายอีกทีฮะ เพราะว่าเจอกินเบ็ดอีกตัวฮะ หลังนี้มีขี้เหยื่อ ไหน อ๋อบ่ใหญ่ มากกว่าเจ้าแล้วกัน
เดี๋ยวจะเจ้าดิ
<laughs> หลุดแล้วกันเนี่ย นึกว่าหลุดไป โอ้มากินฟังเพลงหรอปะวะ ไอ้ลอกกับเพลงแบบกินเลย
กินมาหันไว้เจือหายหมดอ่ะ
มันอยู่ตัวน้อยอ่ะ เหยื่อมดเกือบทุกหลังอะลอกกำแพงเนาะ อุ้ยเกือบตก เหยื่อมดเกือบทุกหลังแล้ว แต่แห่งนี้เหยื่อบอกให้หมดครับจะติดตัวแล้วกับแพงก็ได้แต่ตัวต่อเช้าฮะตัวหนึ่ง อ่ะเหยื่อ
หายดี
ปักยากครับเป็นดินทรายปัก เข้าแต่บัดแน่นนะฮะ อ๋อใช้ชุดก่อนเลยนะ ใช้เดียวใช้มาตรฐานของบอลนี่เลย อืมสองแต้มแล้วครับ ตัวน้อยมันทำไมอ้วนวะตัวใหญ่มันทำไมมีแต่หัววะ หัวนี่โคตรใหญ่เลยตัวไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ครับไม่ค่อยสมส่วน แต่นี่นี่ตัวนี่ ตัวเท่ากับหัวครับเนี่ยเป็นแท่งเดียวกันไปเลย อันนี้หัวใหญ่ตัวก็ ก็ใหญ่อยู่ครับแต่บ่ใหญ่เยอะ มันบ่อ้วนอ่ะ มาใส่
ไปกันไปที่ไหน เดี๋ยวเอาไปกัน ผมต้องไปแต่ยังว่า มุงหมด
ก็เนี่ยมามาใส่เนี่ย เตรียมมาปะอิดปะหิวมาโดนหลังท้ายๆวะ โอ้ ตั้งแต่หัวปูน โอ้โอ้โอ้ ไปยังไปแย่ โลกว่ากว่า เตียวบนนี่ก็ได้หรอ
เดี๋ยวบนนี่
เจ้าเตียวตรงไหนวะ ให้มันลก
สถานที่พ่อพี่ข้า
ฟังพี่ ไป ดูกันต่อ แต้มรวมของคืนนี้ฮะ นี่นี่สองตัวได้กลางคืนนะฮะ อันนี้ได้หัวค่ำ ตอนเย็นไม่ใช่หัวค่ำครับได้ตอนเย็น นี่ฮะ นี่ปลาช่อน นี่กันลงช่างดูไซส์ไหน โอ้ยดินดิน นั่น ประมาณโลนึงฮะ โลเป๊ะๆเลยนี่ อืม โลเป๊ะๆเลย สามตัว สามตัวได้เท่าไหร่ โอ้ยตัวนี้แข็งแรงหน่อย โอ้โลแปดครับสามตัว เกือบสองโลอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุ้นกันครับว่าจะได้เจอ ตัวใหญ่แบบนี้ก่อน คืนนี้ก็แค่นี้ก่อน นี่ปู เจอปูยับมาคั่วสักหน่อย พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ นี่ครับเช้าแล้วครับ ตะวันยังมาขึ้นเลย
มันตัววิ่งได้ปะ
ตาย เสียดาย ปลด
เอาหนึ่ง
อืมนี่ก็ได้ผมต้องไปเถอะ ตายครับ อุ้ย เขาได้ได้คันนี้ แล้วได้คันนี้
คุณเนาะ นั่นป่าวะนะ
ใช่นั่นก็เขียดตาย เก็บครับ แต่คันไหนมีเหยื่อก็จะเหลือไว้ก่อนเดี๋ยวขากลับมาค่อยค่อยเก็บอีกทีอะ เสียบด้วยกัน ไปครับ โอเคได้เจอไปท้ายให้ดูอีกทีครับแต่เช้านี้มีแต้มแน่นอน แต่ตาย หลังนี่คือมันติดป่าครับ เอ้ย พันยา โอ้ตายอีกแล้ว
แล้วนี่มันก่อน
โอ้มีเหยื่ออยู่ มามาให้ โอ้ตัวใหญ่ตัวเนี่ย เนี่ย ตายแล้วเนี่ย
มันยังไม่แล้วยังไง
ก็นะมันไปปันหญ้านะ
ก็ปันกับปันได้ครับ
ก็มันติดดึก แต่คืนเขากลับต้องดึกนี่หว่า โอ้เสียดาย กำลังตายนี่ไง กำลังแข็ง นี่มาแข็งตัวเลย นี่มาแข็งตัวเลยกำลังตายเนี่ย อืม อ่ะเออ อืมนี่มาแข็งเลยเนี่ย น่าจะกำลังมดแห้งกำลัง ตายไป ก็จะหลุดเลยป่ะ ฮะ นี่ ติดนิดเดียว อืมโอ้เกือบหลุดแล้วเนี่ย
อืมตายก่อนดิ
อืม ไว้นี่กันเลยอ่ะแล้วก็มาใส่
เออเอาใส่ไปเลย
มันตายแล้วเนี่ยเนี่ย รู้ละ หิ้วไปไกลเนี่ย
เกิดอันอื่น
อืม
เอาไปกินต่อ
ไซส์นี่เลยมาตรฐานเลยบอลนี่ หวานหวานเบอร์เสียดายไหม จะได้ตายไม่ได้ขังไว้เลยเนี่ย ต้องกินเลยเนี่ยผมก็ไปทำเมนูแล้วเนี่ย
แล้วปิด
อืม
ไม่ตายหรอก
มาฮะ มีลุ้นครับเช้านี้อาจจะได้หลายตัวอยู่ ประเดิมก็ ย่ามาเบ็ดเมื่อกี้คันนะครับได้สองตัวแล้ว เหลืออีกเป็นนู่นละสามสิบคันนู่นละฮะ เราลุ้นข้างในจะเป็นยังไง จะได้ไซส์ใหญ่หรือเปล่า หมายนี่กดหมายใหม่แล้วเปิดหมายใหม่เลยมีใครเข้ามาสักครั้ง ทางปลาเข้ามาเลย ขั้นใดมีเหยื่ออยู่ก็ทิ้งไว้กันครับกลับมาก็ถอนครับ เผื่อมันมีโอกาส กิน ตามท้ายครับ ปลาติดแล้ว อีกแล้ว เวิ้งเก่าเลยเมื่อคืนได้ตัวใหญ่นู่นหลังนู่น นี่พอคันนี้โอ้ย เนี่ย โอ้ โอ้ยไล่เลี่ยกันแต่คืนเลย แต่คืนได้หลังนู้นน่ะ งอหุ่มกินเวิ้งนี่อ่ะ ใส่สองคันอ๋อนอกกันแต่คืนอยู่ เกือบเกือบโลงอะฮะเนี่ย เก้าขีดได้เลยเนี่ยตัวนี้เนี่ย
พี่โทษ
เก้าขีดได้ยินนะครับตัวนี้ แล้วก็บุญ มาใส่อีกหนึ่งคัน โอ้โหเขียดตัวเดียวอยู่ทั้งคืนเลยไม่มียังไม่มีอะไรกินเลยตรงนี้ นะรู้เขียดตัวใหญ่ไปกับรู้ กบน้อยอ่ะ เหลืออีก ห้าสี่ห้าคันครับ ไปเดี๋ยวไปดูต่อ สรุปของการปักเบ็ด เช้านี้ก็ โลโลโลสาม อืมประมาณโลสาม
ตัวเดียวนี่หรอตัวเดียวนี่
ตัวเดียวเท่าไหร่เนี่ยมาถึงโลก็ตัวนี้
เจ็ดขีดอ่ะ
น้อยกว่า น้อยกว่าต่อคืนอยู่นี่
เจ็ดขีดแปดขีด อ่ะ
โอ้
หกขีด
หกขีด อืมจะได้ครับสองตัวนี้ตายไปแล้ว แต่นี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยังบัดตายครับเก็บไปได้นานอยู่
ถ้าอยากกินอันนั้น ปลาทูเค็มก็กินได้
อืมนะครับอือหือ
แหนม มีแหนมอยู่หั่น
สุดยอดครับ โอเคครับ
สี่ห้าห่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ช่อง คนมันหุมนะครับขอดูทางในในหน่อยเพื่ออะไร อืมนี่ครับ แต่ว่าได้โลแปดนี่โลสามโอ้สองโลครึ่งฮะประมาณนั้นแหละ หกตัว